สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Hi Saki นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วง นิสาเล่นเกม Free Fire Free Fire บอกได้เลยว่าห่างหายจาก Free Fire ไปทั้งหมด สอง ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า Free Fire ของเราเนี่ยมีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง ซึ่งเราไม่ได้รู้ข่าวสารเกี่ยวกับ Free Fire เลยว่าเขาไปกันถึงไหนแล้วอ่าเริ่มจาก Lucky Royale ก่อนนะคะ โอ้ อันนี้กดฟรี อ๋อ อันนี้เป็นกางเกงปีกนกเขียว อันนี้เป็นกางเกงปีกนกเขียวทุกคน เลิศอ่ะ ใครยังไม่ได้ก็ไปตำกันได้ คือสุ่มฟรีได้หนึ่งโทเค็น ได้หนึ่งโทเค็นเนี่ย เอามาแลกรองเท้าได้เลย เฮ้ยเก๋อยู่นะ ก็มีเสื้อ เออ มีกางเกงชาย กางเกงหญิง โอ้โห ใช้ได้เลย อ่า อันนี้ชุด อันนี้เราสุ่มไปแล้ว หมดเกลี้ยงเลยนะคะ ต้องใช้ตังค์ อ่า อันนี้เป็นอะไรอะ ปืนอัปเกรด ปืนอะไรอะ ซองยาวปะ อ่า อ๋อ นี่ปืน อ่ะ โอเค เราก็ได้ชมของไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปลงแรงกันบ้าง เป็นแรงสี่สี่นะคะ นี่ เรามาดูแบบไอทงไอเทมของเรานะคะ ว่าปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้างแล้ว อันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นของที่เราใช้เล่นสี่สี่ปกติเลย เอาไปไหนละ อ่ะ อันนี้โอเคปะ พร้อม เราไม่มีเพื่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปสุ่มเล่นกันค่ะทุกคน ปะ อุ้ย ตื่นเต้นเนาะ สองปีกับการห่างหายไปกับ Free Fire กลับมาทั้งทีนะคะ ฝีมือจะ drop แดะลงไปแค่ไหนเราไปดูกันเลย ผู้รอดชีวิตเจ็ดปีของเรา
Apparently, the chosen one.
อ๋อ ปืนพกก่อนเลยนะคะ เล่นอย่างนี้ก่อนไม่ถนัดเลย ปะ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 ซื้อปืนแล้วเอาวิ่ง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  โอ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
้ มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นุ่นคนอยู่ฝั่งโน้นนะ เอาไปลุมตัวฝั่งนี้ก่อน มีตัว ฝั่งนี้มีหนึ่งตัว อ่ะมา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  เย้ <laughs> ละ
First blood.
อุ้ยเขา ดูภูมิใจมาก โอ้ย อ้า กันโลกกันโลกกันโลก เออ หายไปตัวนึงแล้ว เออล้ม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 อื
Double kill.
ม เย้ทีมเราชนะค่ะเลิศไหมล่ะ Manny Trick ได้เป็น เอ็ม วีพี
Hooray!
นะคะ
That was fast! Just like me.
อ๋อไอเราเป็น เอ็ม พี ไปแล้วกันอ๋อนี่อ่ะหมวกด้วยแล้วก็เฮดปืนพกนี่ข้าว่าจะเอาจำเป็นอยู่เพราะมีอยู่อันเดียวเผื่อว่าจะช่วยเราได้เก็บเอาไว้ก่อนคือมันจะยิงอะไรนั่งหนาฮะเธอไม่ยิงได้ไหมฉันขอร้อง โอ
มีศัตรูอ้ยู่ใกล้ๆ
ย มามานี่เลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอ้าหายไปตัวนึงแล้วไปชุบเพื่อนเร็วโอเคอุ้ยทีมเราไปสองแล้วอะทุกคน <gasps> โอ้ my god ใจเย็นเดี๋ยวไปช่วยนะเรามีปืนที่มันใกล้อะเพราะฉะนั้นเราจะต้องขึ้นเคมีก็ไปจัดการมันลงอุ้ยอุ้ย
Triple kill.
อืมเรียบร้อยเป็นเมื่อก่อนฉันไม่แพ้หรอกเธอว่าไปอย่างไม่เป็นไรอันนี้มันก็คือวันแรกนะคะมาแต่อีปืนพกเกะกะนี่เราจะไปอ้อมหลังกันนะคะทุกคน <gasps> ทุกคนพร้อมหรือยังเราจะไปเอาแชมป์กันไปไปไป <gasps> โอ้ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนจะเอ๊ะ
เลย
ปกติมันจะมีคนมาทางนี้อยู่นะ
First blood.
เฮ้เอออย่างงั้นล่ะสวยสวยสวยไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกหมดละเย้เราน่าจะไม่ได้ เอ็ม วี พี นะอ่าได้ใครก็ไม่รู้อ่ะฉันไม่รู้จักเขา
Hooray! That was fast! Just like me.
เรามีตังค์อยู่สองพันเจ็ด ซื้อของสมัยกิกก๊อกไปก่อนป่ะเหลืออีกสี่ร้อย สี่ร้อยเนี้ยถ้าทีมเราชนะเนี่ย เราจะได้ใช้ในรอบต่อไป แต่ถ้าแพ้ก็คือเอาซัน ตอนนี้เราได้กันสองอ๋อเราได้สองหนึ่งแล้วตอนนี้เราทีมเราได้สองแล้วค่ะ ตามมา โอ้ my god อีกคนอยู่นี่
และทำลายเลย
แอบก่อนแอบก่อน ไปเราเห็นจุดแล้วคนอยู่ข้างบนนี่ไง ล้มเพื่อนมาแล้วอ้าว อู้ซ้ำมันถ้าเรายิงล้มให้เราซ้ำเลยเด้อแต่ต้องดูจังหวะด้วยนี่นี่นี่
First blood.
ตรงนี้ก่อนช่วยเพื่อนก่อน ล้ม
Double kill.
ตาย ตายข้างล่างมีอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้นี่
Triple kill.
เย้เราเก็บไปสามคนเลยอ้า ไปเราจะเอาอีนางสนายออกไปละใครจะเอาสนายแดงมาเอาค่ะทุกคน
Hooray! That was fast! Just like me.
เราจะเปลี่ยนเป็น
ของอยู่นี่
กลอซ่าแทนอ่ามาทุกคนมาเอามา เนมอัปเดตเกมเอา ตังพอเนี่ยอ๋อไม่พอละโอเค ไม่เป็นไร อุ้ยเกาะอีชั้น อ่าเอาเอามาเอาอันนี้ก็ได้ปะปะปะมาเอามา Let's go <gasps> Oh my god
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อุ้ยอันนี้มันจะดึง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  เพื่อนๆมา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ฉันไม่เห็นคนนะพวกเธอ จะมาอยู่ตรงนี้แน่ๆ ล้มหนึ่ง
First blood.
เห็นเพื่อนยิงหมดแล้วมั้ง ไปไปไปเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อู้ สุดท้ายสุดท้ายอยู่ไหน มานี่น่ะ เย้ ชนะแล้ว ออกเลย เย้เราได้คนที่คิวเยอะที่สุด เย้ มีคนกดไลค์ด้วยคุณภูมาขอบคุณค่ะ ภูมากดไลค์ให้เรา นี่อ่าสอง ดาวแล้ว
I don't plan on dying anytime soon.
เราได้มาเจ็ดคิวเลยเราแบกเพื่อนๆ <gasps> โอเค เลิศอยู่นะแม่นะ อ่า นี่อะไรอ่ะ ปืนนี้เหรอ อ๋ออุ้ย หนึ่งร้อยเพชรยี่สิบบาททุกคน ได้กล่อง คือไอ้กล่องปืนอะเราไม่ได้สนใจหรอกนะ แต่เราสนใจเพชรนี่แหละ โอเค เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกัน โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนสนุกไหมเราสนุกมาก แล้วมาเจอกันกับ Free Fire ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย